บักค้อไก่ติ
ครับ
บักค้อไก่นี่มันสิน้อยกว่าตาควายติ
แม่นครับ
อื
ครับอันนี้เป็นบักค้อไก่ครับ
มบักค้อไก่ แซ่บคือตาควายบ่ล่ะ
รอบหน้านี่บักค้อขวยครับ รอบหน้าเนี่ย
บักค้อคอควายหรือตาควายก็
ครับบักค้อขวยครับ
บักค้อควายอันนี้บักค้อไก่ครับผม
ครับ
อืมเป็นชนิดโล
ครับ อันนี้อันนี้ออมอยู่ครับเนี่ยพอทันแล้วอีเบิร์ดแล้วครับยังบ่ไล่
ไข่เป็น อืม ออมนี่คือเฮาเฮ็ดจั่งใดก็คือออมนี่ฮึ
ครับต้ม
ต้มน้ำ
ครับต้มน้ำเรา
ต้มน้ำแล้ว
ครับต้มน้ำเราเอาพอกใส่ครับ
อืมเอาอุ่นพอประมาณนี่ติ
ครับ
คัน
นี่ละ
ร้อนเกินไปมันก็สิเละติ
ครับเป็นผองครับ
ของ
ครับ
คันเย็นเกินไปก็บ่สุกติ
บอครับ
เออต้องเอาพอดีพอดีเนาะ
เวลาออมออมใส่หม้อสเตนเลสนี่ครับพวกเนี้ย
อืมต้องออมใส่หม้อสแตนเลส
ครับพวกนี้บ่เป็นสารครับ
โอ
เวลาอ้อมกระมังนี่มันมันกิ้วเป็นมะเร็งครับ
โอ้ต้องใส่หม้อสแตนเลสปานหม้อก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ครับ ครับเอาของแท้ใส่เลย
ออมใส่กะละ ออมใส่กะละมังก็พอดีเนาะ
ครับ มันเป็นสารครับสารก่อมะเร็ง
อืม อืม อืมโอ้ยโลเท่าใดก็มื้อนี้นะ
ครับ อันนี้ครึ่งโลห้าสิบครับ
ครึ่งโลห้าสิบหนึ่งโลละหนึ่งร้อย
ครับ อีเบิร์ดแล้วครับเดี๋ยวอันนี้อย่างน้อยเดียวนะครับนะ
อืมขายดิบขายดีเนาะ
ครับขายดี
ผลไม้ผู้เฒ่าพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ผลไม้ผู้เฒ่าเด็กน้อยก็กินดีเด้อ
เอาครึ่งหนึ่งบ่จ้ะ
อันนี้คือออมแล้วแล้วทีนี้นะ
ครับ อันนั้นเร็วนะครับ
พร้อมขายทีนี้นะ
แม่น
อันนี้พร้อมขาย
รอบหน้านี่วันที่ห้าวันที่ยี่สิบเป็นมากไงครับ
โอ้รอบรอบหน้าจะเป็น
จะเป็นลูกใหญ่
บักค้อตาควายนะครับอันนี้เป็นบักค้อไก่ไปก่อนอันนี้ลูกเล็กแต่ลูกเล็กก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะเอาไปบายข้าวเหนียวพี่น้องการออมคือต้มน้ำร้อนนี้พอประมาณ
มา
แล้วก็เอามาใส่นี้ก็อย่าสุฮ้อนไล่ฮ้อนไล่สิเละสิผุคันเย็นไล่ก็บ่สุกพี่น้องต้องเป็น
เอา <laughs>
ต้องเป็นผู้ชำนาญไล่เติบกว่านี้นะ
เอาน้อย
เนี่ยเราเป็นผู้ชำนาญในการออมบักค้อ
ครับ
คนดังเลี้ยงบักค้อเมียงเลยครับผม <laughs> ไปเอามาแต่สวนทางใดมื้อนี้นะสวนภูเลียหรือสวนใดมื้อนี้นะ
ส่วนทุเรียนครับ
สวนภูเลียมองหนาวๆเขาเจ้าปลูกดีพี่น้องภูเลียด้านซ้ายหน้าแห้วมองเย็นๆจังสิปลูกนี่นะเขาค้อเขาทรายบนทางเพชรบูรณ์พอเข้าคอกับบักคอนี่เนาะบักคอ
นี่มันเป็นแต่ปีกายนี่ครับ
ห้องปีกายติ
ครับ
เออมันเพิ่งมาใหญ่มาสุกตอนนี้
ใช้เวลาสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนป้าแต่คนก็ทองสิบเดือนเก้าเดือนนึงเนาะบักคอสิบสี่เดือนจังได้กินเด้อพี่น้อง
ปีหน้านี้ ปีหน้านั้นบ่มีไลฟ์ครับ ปีหน้านั้นบ่ค่อยเป็น
อื
เป็นปีหน้าได้บักคายปีไหนครับ
ม อืมสิบสี่เดือนพุ่นเนาะจังได้กินเนาะ
ครับ
อืมผลไม้ชั้นสูงกว่านี้นะผู้เพิ่นปีนก็เก่งเติบกว่านี้นะ
ครับ
<laughs> สูงปานบักพร้าวพุ่นเนาะ
ครับถูก
อืม
ต้นตำก็มีต้นสูงก็มีครับ
ต้นเป็นจังบักพร้าวนี่แล้วเนาะต้นต่ำต้นสูงก็มีพี่น้อง ใช้เวลา สิบสี่ เดือนถึงจะสุกนะครับ ถึงจะได้เอามาขายแล้วก็มาอ่อมสู่กินนะครับผมผลไม้ไทยเลยไทยลมครับมองบ่นาวบ่มีให้กินเด้อต้องดินแดน ดินแดนภูเขาดินแดนที่หนาวถึงจะมีให้กินนะครับ บักค้อนี่ครับผม มันมีนะเดือนได้ฮอตเดือนได้ก็ฮือ
อ๋อเวลามันเป็นไร่ก็ ประมาณเดือนสามครึ่งเดือนหก
เดือนสามเดือนหกเนาะ
ครับ
ผู้ใดสิกินต้องกินยามนี้เนาะ
เดือนหก เดือนเจ็ดเดือนแปดเบิดพอดีครับ
อ๋อไอ้บ่ทันได้ใหญ่เขาซักสมันเนาะ
เขาสร้างอีกรอบหนึ่งครับเดือนสิบเพ็งครับ
โอ้เปลี่ยนอีกรอบนึง
ครับ
โอ
ข้องบรรพบุรุษเดือนสิบเพ็งครับ
โอ้ผลไม้ผู้เฒ่าต้องไปใหญ่ผู้เฒ่าซะเนาะเนาะ
อันนี้เดือนสิบเพ็งครับ
สิบเพ่งบุญเข้าสาก ตามนั้นครับผลไม้ไทยเลย
ไว้ของบรรพบุรุษนะเดือนสิบเพ็ง
ครับผม ขอบคุณข้อมูลสำหรับพ่อค้าบักค้อตัวยง